เรื่องกฎ แห่งกรรม จะต้องตอกย้ำจำในใจ ละชั่วทำดี ทำใจให้ใส ชีวิตหลังตายจะได้ไปสู่สวรรค์
เรามาเข้าสู่ช่วงของ case study กันดีกว่าจ้ะ คุณปู่ของลูกเป็นข้าราชการในสมัยของจอมพลป.พิบูลสงคราม ท่านเป็นผู้ที่มองการไกล ใจเด็ดขาด อดทนและซื่อสัตย์ในหน้าที่ ทำงานไต่เต้าตั้งแต่เป็นข้าราชการระดับอำเภอจนได้รับพระราชทานแต่งตั้งให้เป็นข้าหลวงประจำจังหวัด ครั้งหนึ่งในสมัยที่เป็นข้าหลวงประจำจังหวัดนครปฐม เวลานั้น เสือผาด เป็นเสือดังที่ออกเที่ยวปล้นสะดม สร้างความเดือดร้อนหวาดกลัวให้ชาวบ้านเป็นอย่างมาก เมื่อทางการจับได้ คุณปู่จึงสั่งลงโทษ โดยการฆ่าตัดคอ เสือผาดที่หน้าองค์พระปฐมเจดีย์ โอ้ที่หลังถ้าจะประหารชีวิตอะไรกันนี่จะไปทำต่อหน้า เจดีย์ หรือบุญญสถาน ไปทำที่อื่น จึงจะถูกหลัก พระปฐมเจดีย์ก็มีไว้สำหรับคนละเรื่องกันเลยนะ ที่สร้างมาเพื่อจะเผยแผ่พุทธศาสนา ฆ่าตัดคอเสือผาดที่หน้าองค์พระปฐมเจดีย์แล้วก็เอาหัวเสียบประจานเพื่อไม่ให้เป็นเยี่ยงอย่าง ขณะที่ทำพิธีอยู่นั้น เพชฌฆาตฟันคอเสือผาดเท่าไหร่ก็ฟันไม่เข้า ทั้งที่ มีดก็คมนะ ฟันแล้วฟันเล่าเฝ้าแต่ฟัน จนกระทั่งเพชฌฆาตท้อ ครูผู้ใหญ่เคยไปคุยกับ ผู้ที่มีวิชาทางนี้นะ ถาม ว่าทำไงเนี่ย เขาบอกไม่ยากอะไรแต่ฟังดูเขาไม่ยากจริงนะแล้วเขาก็ทำให้ดู เขาบอกแค่ ครอบคม เหมือนเราเอา มีฉนวนกั้นระหว่าง คมดาบกับ ผิวหนัง อันนี้แบบหนึ่ง คือสมมติมีดอย่างเงี้ยมันมีคมก็สวมมันซะ ครอบมันซะ กับอีกแบบหนึ่งทำให้ผิวหนังมีภูมิต้านทาน ปึ้งเด้งประเภทหน้าเด้งเนี่ยถ้าฟันแล้วไม่เข้าปึ้งเด้งปึ้งเด้ง ผิวหนังเด้ง นี่เด้งออกมาเลย แต่ก็มีวิธีแก้เหมือนกันนะ คือ เอาผ้าถุงของผู้หญิงมาคลุมหัวเสือผาดไว้ จึงสามารถตัดคอได้สำเร็จ ถ้าเสือผาดนี่นะ ไม่กังวลจนเกินไปเนี่ย ทีนี้ ครูก็สั่งไว้เนี่ย ห้ามลอดราวมันมีกติกาของวิชามึง ห้ามลอดราวมึง ห้ามข้ามเชือกผูกม้าเงี้ย ห้ามกินผักปังเงี้ยเพราะเดี๋ยวมันปังเข้าอะไรเงี้ย อะไรอย่างเงี้ย สารพัด หรือผ้าถุงอะไรเนี่ย แต่มี อดีตโจรอยู่ ท่านหนึ่ง ซึ่ง บวชอยู่ วัดเดียวกับครูไม่ใหญ่แหละคุยกัน เคยเล่าให้ฟังแล้ว ว่าท่านเป็นโจรเก่าเลยนะ ไปดักยิง ในร้อยตำรวจ ชื่อยอดยิ่งหรือไงที่ชักจำชื่อไม่ค่อยได้มันนานตั้ง เกือบ40 ปี30 กว่าปีนะฟังท่านเล่า ท่านเป็นคนไปยิงเองเลยนะ เอ๊ะแปลกฮะ เอาผ้า ซับ ประจำเดือนผู้หญิงพันปืนกันแล้วอะไรก็แล้วทุกอย่าง ยิ่งไม่ออกทำไงก็ไม่ออกทำไงก็ไม่ออกเลยตอนหลังไปเป็นเพื่อนกัน นี่แสดงว่า วิชาเสือผาดยังไม่ถึง ตรงนั้นเขาดิ ถ้าถึงนี่ ยังไงยังไงก็ไม่เข้า นี่ เสือผาด ก็คงจะ วิบากกรรมปัจจุบันด้วย คุณปู่เสียชีวิตในปี 2513 ด้วยโรคหัวใจวาย ก่อนวันครบรอบวันเกิดปีที่ 70 ของท่านเพียง1 วันเท่านั้น ก่อนปู่จะตายพ่อกำลังจะเตรียมงานจัดวันเกิดให้ท่าน แต่ปู่ก็บอกว่า ลูกไม่ต้องเตรียมหรอก พ่อคงจะอยู่ไม่ถึงวันนั้น แล้วปู่ก็ตายก่อนจะถึงวันเกิดของท่านจริงๆนั่นแหละ เอ๊ะท่านรู้ได้ไงเนาะ เมื่อสิ้นบุญของคุณปู่แล้วคุณย่าก็หันมาเข้าวัดปฏิบัติธรรมอย่างจริงจัง ท่านชอบไปวัดทุกๆวัด ลูกๆหลานๆยังมีโอกาสได้ฟังเทศน์ฟังธรรมและผูกพันกับวัดตั้งแต่ยังเด็กเห็นไหมจ๊ะผู้ใหญ่ต้องจูงเข้าวัดตั้งแต่เด็ก ปี 2518 ขณะนั้น ลูกอายุได้13 ปี คุณย่าก็ได้พามาทำบุญที่ศูนย์พุทธจักรปฏิบัติธรรม เอ๊ะอยู่แถวไหนเนี่ย ศูนย์พุทธจักรปฏิบัติธรรม ของสามนะ บรรยากาศร่มรื่นเงียบสงบดูสะอาดสะอ้าน สะอาดสะอ้านนี่เพราะคุณยายนะ ท่านมาจัดระบบระเบียบก่อนวิไลสุขา วิไลส้วมแห่งแรกของโลก ที่สิงคโปร์จะเปิดขึ้น เพราะคุณยายท่านให้ความสำคัญเกี่ยวกับความสะอาดโดยเฉพาะห้องน้ำ ว่านั่นคือห้องรับแขก จะให้ อะไรล่ะให้เกียรติแขกหรือว่าไม่ให้เนี่ย ดูที่ห้องน้ำ แล้วก็หน้าห้องน้ำแล้วก็นอกห้องน้ำไล่เรื่อยกันไปเลย ทั่วบริเวณต้องสะอาด เนี่ยท่านมีก่อนวิไล ห้องน้ำของ แห่งแรกของโลกที่สิงคโปร์สิ พอได้มาถึงวัดลูกก็รู้สึกอบอุ่นใจเหมือนได้กลับบ้านเก่าที่คุ้นเคยมานาน เป็นบ้านที่ให้ความสุขใจแก่ลูกเป็นอย่างยิ่ง ตั้งแต่นั้นมาลูกก็ได้มาทำบุญที่ศูนย์พุทธจักรปฏิบัติธรรมบ่อยๆ คุณย่าก็ชอบปฏิบัติธรรม ท่านเคยบอกว่าท่านเห็นกายละเอียดของตัวเอง คุณย่าเป็นคนที่มีความทรงจำดีมากท่านรักษาศีลแปด อยู่เสมอ แม้ในช่วงที่ท่านชรามาก ลูกหลานไม่ค่อยอยากให้ท่านอดอาหารเย็น และในระหว่างวันท่านก็ทานอาหารได้น้อยอยู่แล้ว แต่คุณย่าก็อดทนตั้งใจรักษาศีลแปด โดยจิตใจที่เข้มแข็ง ท่านจากพวกเราไปด้วยโรคหัวใจเมื่ออายุได้86 ปี คุณตาลูกเป็นคนตรงไปตรงมา พูดจาเสียงดังไม่กลัวใคร เป็นคนขยันซื่อสัตย์ทำอะไรก็ทำจริงในวัยหนุ่มท่านเคยบวชพระ และเรียนบาลีจนได้เป็นมหาปริญญา เคยแต่งหนังสือ สอนพุทธศาสนาสำหรับเด็กเรื่องอิทธิบาทสี่จนได้รับพระราชทานรางวัลที่หนึ่ง ในงานพระราชพิธีวิสาขบูชาต่อมากระทรวงศึกษาก็ได้นำหนังสือที่คุณตาแต่ง มาเป็นแบบเรียนในหลักสูตรของการเรียนสมัยนั้น คุณตา เป็นครูสอนอยู่ที่มหาลัยธรรมศาสตร์และการเมือง เป็นทนายความและเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของจังหวัดสมุทรสาครบ้านเกิดของท่าน และตำแหน่งสุดท้ายนี้เองที่ ทำให้ฉากชีวิตของตาได้จบลงสสเนี่ย เพราะคุณตาได้หายสาบสูญไป เหตุเกิดเมื่อวันที่ 24 มีนาคม 2497 คุณตาบอกที่บ้านว่า จะไปพบเจ้าหน้าที่ที่กรมตำรวจก่อน แล้วจึงจะเลยไปงานเผาศพ ท่านขับรถออกจากบ้านไปวันนั้นแล้วก็ไม่กลับมาที่บ้านอีกเลยจนบัดนี้ ไม่มีใครรู้เลยว่าคุณตาท่านไปอยู่ที่ไหน อยู่อย่างไร ท่านหายตัวไปอย่างลึกลับ ไม่เหลือร่องรอย ให้มีโอกาสสืบค้นพบตัวท่านได้อีกเลยเนี่ย หายไปเลยเนี่ย จนกระทั่ง ทำให้ เกิด ความคิดว่า น่า จะลองให้ นักสืบ ช่วยสืบหาดูสักหน่อย เพราะว่านี่เป็นเรื่องลึกลับ ซับซ้อนมาจนกระทั่งบัดนี้ ขณะ ให้สงสัยนะหายไปได้อย่างไร หลังจากที่คุณตาหายเงียบไป คุณยายต้องรับภาระหนักในการหาเลี้ยงครอบครัวทรัพย์สินที่มีอยู่ คุณยายก็ไม่สามารถที่จะทำนิติกรรมแทนคุณตาได้ ทำให้คุณยายมีความยุ่งยากลำบากใจหลายอย่างในการดูแลครอบครัว ใจท่านก็มีแต่ความวิตกกังวล เฝ้า รอคอยการกลับมาของคุณตาวันแล้ววันเล่าอย่างใจจดใจจ่อ บางครั้งมีข่าวว่า มีคนไปพบคุณตาตรงนั้นบ้างตรงนี้บ้าง แต่ก็ไม่มีใครได้พบคุณตาจริงๆเลย ย่างเข้าปีที่8ศาลยังมีคำสั่งคุณตาเป็นผู้หายสาบสูญไปตามกฎหมาย คุณยายยังสามารถนำทรัพย์สินที่มีอยู่ออกมาหล่อเลี้ยงครอบครัวได้มากขึ้น8 ปีนั้นไม่ได้ใช้ทรัพย์ ของคุณตาเลย คุณยายได้ล้มป่วยด้วยโรคหัวใจวายและเสียชีวิตในปี 2512 อายุได้ 59 ปี ถ้าอยู่ปัจจุบันก็ 90 กว่า คุณแม่ของลูกเป็นคนพูดน้อยมีจิตใจอบอ้อมอารีเป็นที่รักของเพื่อนๆตั้งแต่รู้จักวัดพระธรรมกายคุณแม่ก็มาทำบุญที่วัด เป็นประจำ สม่ำเสมอ ทุ่มเททำบุญทุกๆบุญอย่างเต็มกำลัง คุณแม่ได้ถวายปัจจัยซื้อที่ดินตั้งแต่ตารางวาละ 62.50 บาท ร่วมบุญทอดผ้าป่าทุกเดือน ทำบุญสร้างโบสถ์ทอดกฐินถวายหนังสือพระไตรปิฎก ให้พระเณรได้ศึกษา ร่วมบุญสร้างโรงเรียนพระปริยัติธรรม บอกบุญและก็ร่วมบุญสร้างองค์พระธรรมกายจำตัว ประดิษฐานณมหาธรรมกายเจดีย์100 กว่าองค์
สาธุ
โอ้ท่านเนี่ยทำบุญมาเยอะแยะใจก็ตรึกนึกถึงแต่บุญจนกระทั่ง มีปีติใจทุกวันเลยแหละ แม้คุณแม่จะมีสุขภาพร่างกายที่ไม่แข็งแรงนัก แต่ท่านก็ใช้ความเพียรพยายามที่จะมาวัดจนถึงที่สุด ปี 2542 คุณหมอ ตรวจพบว่าคุณแม่มีอาการติดเชื้อในกระแสโลหิต ตอนกลางคืนมีไข้สูงหนาวสั่นมาก จนเข็มน้ำเกลือที่สอดอยู่ที่แขนหลุดออกมา ปีถัดมาคุณแม่ก็เริ่มก้าวขาไม่ค่อยออก จากนั้นไม่นานท่านเดินไม่ได้อีกเลยคุณหมอบอกว่าเชื้อไวรัสได้กินประสาทส่วนหลัง ตั้งแต่ใต้หน้าอกจนถึงเท้า ปี 2544 คุณแม่มีอาการของโรคทางเดินหายใจ ทำให้กล้ามเนื้อที่ช่วยหายใจอ่อนแรงจวนเจียนจะเสียชีวิต แล้วลูกก็ได้แต่สวดภาวนา ขอบุญบารมีของครูบาอาจารย์ช่วยคุ้มครอง แม่คุณแม่ต้องใส่ท่อช่วยหายใจเลย แล้วเช้ามืดวันหนึ่งน้องของลูก ก็ฝันเห็นชายนุ่งผ้าแดงหยักรั้ง เข้ามาเข็นเตียงคุณแม่ออกไปจากห้อง แต่ปัจจุบันคุณแม่อายุได้74 ปี ท่านเป็นอัมพฤกษ์เดินไม่ได้ ทานอาหารเองไม่ได้แต่ท่านดูได้ แต่ DMC ทุกวัน ช่องอื่นท่านดูไม่ได้ ฟังเข้าใจรู้เรื่อง สติและการรับรู้อื่นยังดีอยู่ ท่านชอบ DMC มากที่สุด ส่วนตัวลูกนั้น ปกติเป็นคนแข็งแรงมากกระทั่งอายุได้23 ปี ลูกได้ออก สุกใส หลังจากเป็นได้1 เดือน ลูกได้ถ่ายท้องและอาเจียนออกมาเป็นเลือดสดๆเยอะมากทำให้ความดันต่ำมาก หน้ามืดและมีผลทำให้น้ำหนักลดลงไปถึง10 กิโลกรัม เมื่อครั้งที่ทางวัดเริ่มโครงการบ่อบุญสร้างพระใหม่ๆ คุณแม่ก็ได้สร้างองค์พระให้คุณยายและคุณทวด หลังจากนั้นลูกก็ฝันเห็นคุณยายและคุณทวด ซึ่งได้เสียชีวิตไปแล้วเดินเข้ามาหาขณะนั้นท่านทั้งสองแต่งตัวโทรมมาก เนื้อตัวมีแผลตามตัวลูกก็ได้เดินไปถามทั้งสองว่า คุณแม่ได้สร้างพระธรรมกายประจำตัวให้เนี่ยคุณยายคุณทวดได้รับหรือไม่ ยายตอบว่ายายไม่รู้นี่ ไม่เห็นมีใครมาบอก แต่ฝันลูกก็ได้จับมือท่านทั้งสองคนละข้างและพูดนำให้ท่านนึกถึงองค์พระที่คุณแม่สร้างให้ เมื่อพูดจบเสื้อผ้าที่ท่านทั้งสองสวมอยู่ก็เปลี่ยนไปประณีตขึ้นสวยขึ้น เนื้อตัวที่เป็นแผลอยู่ก็หายไปกายก็สว่างขึ้นแล้วก็ลอยขึ้นเหนือพื้น นี่เป็นความฝันนะ พี่สาวลูกปี 2523 ถูกรถชนกระเด็นไปไกลศีรษะแตกกระดูกนิ้วเท้าหัก แพทย์ก็จะทำการปฐมพยาบาลเบื้องต้นให้ โดยเย็บศีรษะที่แตกแล้วก็เอาเหล็กมาดามที่นิ้วที่หักแล้วบอกว่าไม่ได้เป็นอะไรมาก นอนพักที่โรงพยาบาล3 วัน พอกลับถึงบ้านอาการก็แย่ลงปากอ้าไม่ขึ้น คอเอี้ยวไม่ได้หน้าบวม จึงนำส่งโรงพยาบาลผลเอ็กซเรย์ออกมาว่า กระดูกตรงปีกคอหักต้องเข้าเฝือกตั้งแต่ศีรษะจนถึงเอว ต้องผ่าตัดเท้าที่แตก รักษาอยู่นานจึงหายเป็นปกติ หลังจากพี่สาวเกิดอุบัติเหตุได้16วัน ตัวลูกเองก็ได้เดินเหยียบไม้กระดานที่ชำรุด ทำให้ไม้กระดาน กระดกมาฟาดหน้าลูกอย่างแรง ทำให้จมูกหักและหายใจไม่ออก เรื่องนี้มีเหตุ คือนอกเหนือจากเหยียบไม้กระดานชำรุดกระดกมาเนี่ย หนึ่งในล้านเลยนะเคสนี้นะ เนี่ยเขาเรียกว่า ไม่ดูตาม้าตาเรือและไม้กระดาน หลานสาวขณะนี้อายุได้7 ขวบ เป็นคนโมโหร้าย ชอบขู่ ว่าจะยิงตัวตาย และชอบทำท่ายกมือจ่อขมับตัวเอง บ่อยครั้งเข้าเนี่ยพูดอย่างนี้บ่อยๆเลย ทำท่าจะยิงตัวเองเนี่ย พวกเราก็ วิตกว่าหลานจะทำอย่างนั้นจริงๆเนี่ย จริงๆแล้วหลานสาวหน้าตาน่ารัก น่าอุ้ม คุณตากับลูกก็โดนอุ้มไปแล้ว คุณตาโดนอุ้ม แต่หลานสาวนี่น่าอุ้ม เธอบอกนะ บอกน่ารักน่าอุ้มมากเลย คำถามช่วยกันจำคำถามนะจ๊ะเนื้อเรื่องจำได้ไหมจ๊ะ
จำได้
คุณปู่เสียชีวิตแล้วไปอยู่ที่ไหนคะทำกรรมอะไรมากับเสือผาดหรือไม่ จึงต้องมาตัดสินประหารชีวิตกันอย่างน่ากลัว กรรมที่สั่งประหารชีวิตเสือผาดจะส่งผลอย่างไร และเหตุใดคุณปู่จึงรู้วันตายของตนเองล่วงหน้า คุณย่าเสียชีวิตแล้วไปไหนมีคตินิมิตการตายเป็นอย่างไร ท่านปฏิบัติธรรมเห็นกายละเอียดตัวเองจริงหรือไม่คะ อานิสงส์ที่ท่านตั้งใจรักษาศีลแปดมีอายุมากแล้ว ส่งผลให้ท่านเป็นอย่างไรบ้างคะ กรรมใดยังทำให้ท่านเสียชีวิตด้วยโรคหัวใจ คุณตาออกจากบ้านแล้วไปไหนคะ ใครพาคุณตาไปและมีชีวิตความเป็นอยู่อย่างไรบ้าง หากท่านละโลกไปแล้วอยู่ภพภูมิใด ได้รับบุญที่ลูกหลานอุทิศไปให้หรือไม่ บุญจากการบวชและการแต่งหนังสือจะช่วยท่านได้อย่างไรบ้าง คุณยายละโลกแล้วไปอยู่ที่ไหนคะ กรรมใดที่ทำให้คุณยายต้องลำบากทุกข์ใจอยู่ช่วงหนึ่งเพราะใช้สมบัติของคุณตาไม่ได้8 ปี และทำไมจึงอายุสั้นหัวใจวายตายด้วยอายุเพียง59 ปี บุพกรรมใดทำให้คุณแม่มีอาการติดเชื้อทางกระแสโลหิตและทางเดินปัสสาวะ ไวรัสกินประสาทส่วนหลังจนทำให้ไม่สามารถเคลื่อนไหวได้เอง เป็นโรคทางเดินหายใจทำให้กล้ามเนื้อที่ช่วยหายใจอ่อนแรงจนเกือบจะเสียชีวิต บุญใดที่ทำให้คุณแม่รอดตายไม่ได้อย่างเฉียดฉิวคุณแม่จะมีโอกาสหายป่วยไหมคะ ชายนุ่งผ้าแดงที่น้องชายฝันเห็นนั่นเป็นจริงหรือไม่ เขาจะมาพาแม่ไปหรือไม่ กรรมใดทำให้เราเป็นโรคคุณสุขใส และต้องเป็นกันเกือบทุกคนคะ และสำหรับลูกเกิดจากกรรมอะไรคะหลังจากเป็นสุขใสแล้วลูกถ่ายท้องอาเจียนออกมาเป็นเลือดสดๆเพราะทำวิบากกรรมใดไว้คะ เหตุการณ์ที่ลูกฝันถึงคุณยายและคุณทวดเป็นจริงหรือไม่คะ ท่านอยู่ในภพภูมิไหน ทำไมต้องรอให้บอกอนุโมทนาบุญจึงจะได้รับในฝันนะจ๊ะ พี่สาวและลูกเคยทำกรรมอะไรมาจึงเกิดอุบัติเหตุในเวลาไล่เลี่ยกัน แต่ต่างสถานที่กัน ที่หลานสาวบอกว่าจะยิงตัวตายตั้งแต่ยังเล็ก7 ขวบเนี่ย เป็นเพราะเขาเคยมีกรรมฆ่าตัวตายมาในอดีตหรือไม่คะ ถ้ามีจะแก้ไขได้ อย่างไรคะ คุณแม่พี่สาวตัวลูกน้องชายเคยสร้างบุญและกรรมร่วมกันมาอย่างไร และเคยสร้างบารมีกับหมู่คณะมาอย่างไรคะโดยเฉพาะ ลูกกับคุณแม่เคยมีความสัมพันธ์อย่างไรเคยสัญญาสาบานอะไรกันไว้หรือไม่ ท่านยังไม่อยากให้ลูกทิ้งท่านไปไหนคะ จากการที่ลูกดูแลคุณแม่อย่างดี ลูกจะสามารถอธิษฐานจิตให้ไปอยู่ดุสิตบุรีติดตามหลวงพ่อและหมู่คณะไปสร้างบารมีพอจะมีสิทธิ์ไหมคะ เข้าใจถาม เอามาฟังฝันในฝันกันจ้ะ หลับตาฝันเป็นตุเป็นตะตื่นขึ้นมา
หาวหนึ่งที
แล้วก็นำมาไล่ฟังเป็นนิยายปารัมปรากันจ้า จำเนื้อเรื่องและคำถามได้ไหมจ๊ะ
ได้ครับ
คุณปู่กับเสือผาดไม่ได้มีกรรมกันมาในอดีตแต่เป็นกรรมปัจจุบันของเสือผาดเองที่ปล้นฆ่า แล้วก็คุณปู่ก็ทำตามหน้าที่จ้ะ ถ้าเสือผาดจองเวร พบต่อไป ถ้าเจอกันกับคุณปู่ ก็มีสิทธิ์จะตามฆ่าคุณปู่ แต่จะฆ่าได้ไม่ได้ก็แล้วแต่บุญของคุณปู่ คุณปู่รู้ว่าตัวเองจะตายล่วงหน้านี่เห็นไหมเรื่องของกฎแห่งกรรมมันซับซ้อน คือเราจะบอกว่านี่ทำตามหน้าที่ตามกฎหมายเนี่ยอย่างเดียวมันไม่พอมัน นอกจากกฎหมายแล้วยังต้องมีกฎแห่งกรรมอีกรองรับ กฎสากลซะด้วย คุณปู่รู้ว่าตัวเองจะตายล่วงหน้าเพราะบุญที่ท่านทำงานตามหน้าที่อย่างซื่อสัตย์ และบุญที่ทำไว้ในพระพุทธศาสนา บุญทั้งหมดที่บอกท่าน หรือบรรดาทำให้ท่านรู้สึกและคาดการได้จ้ะ ตายแล้วก็ไปเป็นเทพบุตรมีวิมานทองของชั้นจาตุมหาราชิกา สายกุมพันธ์ ชั้นสูงจ้ะ <laughs> ชั้นสูง คุณย่าทำปฏิบัติธรรมจนเห็นกายละเอียดของตัวเองจริงๆจ้ะ อานิสงส์ในการรักษาศีล8นี่ท่านมาที่ศูนย์พุทธจักรปฏิบัติธรรมนะ อานิสงส์ในการรักษาศีล8แม้ท่านจะอายุมากแล้ว ก็จะส่งผลให้ท่านมีรูปสมบัติทรัพย์สมบัติคุณสมบัติและเนกขัมมะบารมีติดตัวไป ซึ่งจะทำให้ท่านเกิดไปเป็นผู้ชายในภพชาติใดชาติหนึ่งเป็นต้นจ้า ท่านเสียชีวิตด้วยโรคหัวใจเพราะท่านหมดอายุไข ส่วนที่เป็นโรคหัวใจเพราะในอดีต ท่านใช้แรงงานทาสกับแรงงานสัตว์มากเกินไปจนไม่ค่อยจะมีเวลาพักผ่อน คือคนและสัตว์ไม่มีเวลาพักผ่อน ตายแล้วก็ไปเป็นเทพธิดามีวิมานทองของฉัน ดุสิตบุรีวงบนวิเศษเขตเสบียงจ้า
สาธุโอ้
ผูกพันกับหลวงปู่ด้วย
โอ้
แล้วก็ทำบุญกับ ศิษยานุศิษย์หมู่คณะของพระเดชพระคุณหลวงปู่ท่าน คุณตาถูกฝ่ายตรงข้ามทางการเมืองอุ้มเอาไปฆ่าจ้ะ
โอ้
ตายแล้วใหม่ๆท่านก็เดินโซซัดโซเซกลับมาที่บ้านแต่คุยกับใครไม่รู้เรื่องจงวนเวียนอยู่ระยะหนึ่ง ต่อมาพอได้รับบุญที่อุทิศไปให้ทำให้ท่านระลึกนึกถึงบุญที่ท่านสั่งสมมาได้
อ๋อ
จึงได้ไปเกิดเป็นมนุษย์แล้วจ้า
โอ้
คุณยายลำบากอยู่ช่วงหนึ่ง พอหลังจากที่คุณตาตายไปแล้วและใช้สมบัติของคุณตาไม่ได้เพราะ ในอดีตท่านเคยทำบุญ และเกิดเสียดายในภายหลังจ้ะ ตอนบุญส่งผลที่ยังตอนยังไม่เสียดายเนี่ย ก็มีสมบัติ แต่ใช้ไปได้ช่วงหนึ่งพอเสียดายก็ไม่ได้ใช้อยู่ช่วงหนึ่ง ท่านหัวใจวายและอายุสั้นเพราะในอดีตท่านเคยสั่งฆ่าสัตว์ใหญ่ๆบ่อยๆ เพื่อทำอาหารเลี้ยงแขกเรือกรรมนี้มาส่งผล ดูสิ ก็เลี้ยงแขกกันเนาะ แต่ว่าไปฆ่าสัตว์ใหญ่ฆ่าวัวฆ่าควายเนี่ยมาเลี้ยง เนี่ยดูสิ วิบากกรรม บุญบาปจะชิงช่วงกันอย่างเงี้ย วิบากกรรมไม่เคยละเว้น ตายแล้วก็ไปเป็นภูมิเทวาระดับทั่วไปจ้ะได้รับบุญที่อุทิศไปให้จึงทำให้มีสภาพ ดีขึ้นจ้ะ คุณแม่มีการติดเชื้อทางกระแสโลหิตและทางเดินปัสสาวะ ไวรัสกินประสาทส่วนหลังจะไม่สามารถเคลื่อนไหวได้เอง เป็นโรคทางเดินหายใจ ทำให้กล้ามเนื้อที่ช่วยหายใจอ่อนแรงยังเกือบเสียชีวิตเพราะกรรมในอดีตชาติหนึ่ง เป็นเศรษฐีในสังคมเกษตรกรรมมีคอกปศุสัตว์ใหญ่ ได้สั่งจับมัดสัตว์เพื่อส่งไปขายเขาฆ่าทำเป็นอาหารเป็นจำนวนมากกรรมนี้มาส่งผลจ้า ที่รอดมาได้เพราะบุญที่ได้ทำไว้ในพระพุทธศาสนา และบุญที่ได้ช่วยสงเคราะห์ในสาธารณกุศล และบุญที่ตัวท่านและลูกๆทำกับหมู่คณะอย่างเต็มที่มาช่วยไว้จ้า น้องชายฝันเห็นชายนุ่งผ้าแดงก็เป็นแค่จิตนิวรณ์เท่านั้นเอง คนที่เป็นโรคสุกใสและเป็นไงเกือบทุกคนนั้นมักจะนะเป็นกรรมบี้มดตบยุงฆ่าสัตว์เล็กๆน้อยๆติดตัวมาจ้ะ สำหรับตัวลูกเองจะเป็นสุกใสแล้วถ่ายท้องอาเจียนออกมาเป็นเลือดสดๆเพราะ กรรมในอดีตชาติลูกเคยวางยาประเภทเดียวกับสลอดนะ กับคนที่ทะเลาะกันเนี่ยจนทำให้เขา อาเจียนและถ่ายท้องมา อย่างหนักเลยมาส่งผล สลอดนี่ทำเป็นเรื่องทำเป็นเล่นไปนะ หมอเจริญที่ปทุมเนี่ย ลำลูกกา เคยเล่าให้ครูไม่ใหญ่ฟัง ตอนเป็นเด็กวัด เวลาทานอาหาร ร่วมกันเนี่ย ข้าวก้นบาตรอะไร มันมีกยาศาสตร์มีอะไรต่างๆเนี่ย ก็จะมีเด็กวัด อยู่คนหนึ่ง มันจะ ทำท่าถุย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  ไปหมดเลยเนี่ย ทำให้ศิษย์วัดอื่นกินไม่ได้ แล้วก็ หลวงพ่อ องค์นั้นน่ะซึ่ง ศิษย์ทั้งหมดเป็นศิษย์ของ หลวงพ่อองค์วัดนั้นท่านเป็นหมอยา แล้วก็หมอเจริญเนี่ยเป็นศิษย์วัดก็ไปเรียนรู้เรื่องยาแล้วก็ เลยเอาสลอดเนี่ย ไปปนๆกันในกยาศาสตร์ วันถัดมา เทศกาลกยาศาสตร์วันละขึ้น ไอ้หนุ่มนั่นก็ เด็กวัดนั่นก็ทุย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  หมอเจริญก็ทำไปไม่รู้ที่ บอกมันลักษณะเหมือนถั่วเลย โอ้โห ถ่ายซะหมดแรงนอนแผ่อยู่หน้าห้องน้ำจนกระทั่งหลวงพ่อองค์นั้นท่านมาดู ท่านเก่งท่านบอกเอ๊ะไอ้นี่มันโดนสลอดนี่ แล้วท่านก็แก้ไขได้ แปลกดีเหมือนกันนะ บอกตัวยามาด้วย แก้สลอด ที่ลูกฝันถึงคุณยายและคุณทวดนั้น ก็เป็นจิตนิวรณ์จ้ะ คุณทวดตายแล้วก็ไปเป็นภูมิเทวาระดับธรรมดาจ้ะ ได้รับบุญที่อุทิศส่วนกุศลไปให้แล้วทำให้ท่านมีสภาพที่ดีขึ้นเช่นเดียวกับคุณยาย โดยอยู่หมู่บ้านภูมิเทวาเดียวกันด้วยจ้ะ พี่สาวและตัวลูกประสบอุบัติเหตุในเวลาไล่เลี่ยกันแต่ต่างสถานที่กันเพราะ ต่างก็มีกรรมเป็นส่วนตัวแล้วมาส่งผลในเวลาไล่เลี่ยกันจ้ะ ตัวลูกในอดีตก็เคยแกล้งผลักเพื่อนเล่นในวัยเด็กจนหกล้มจมูกหัก วิบากกรรมนี้ตามมาส่งผลจ้ะ บันดาลให้ไปเหยียบไม้กระดก ฟาดดั้งจมูก เห็นไหมว่า วิบากกรรมไม่เคยละเว้นเด็กที่ innocent แล้วเขาก็เล่นกันสนุกสนุก ล้วนมีผลหมดเนี่ย ไม่ เพราะนั้นเพราะเหตุนี้แหละพระเดชพระคุณหลวงปู่ของเรา ทนไม่ไหว ท่านถึงเนี่ย ตั้งมโนปณิธานจะต้อง ไปปราบผู้ที่ผลิตวิบากกรรมกฎแห่งกรรมอกุศลกรรม บังคับให้เกิดอกุศลจิต แล้วก็ไปทำอกุศลกรรม มีวิบากกรรม กายวาจาใจเนี่ยท่านตั้งมโนปณิธานอย่างนี้เลยว่าจะต้องไปให้ถึงที่สุด ของทั้งนี้ได้ ไม่ถึง ท่านเทศไว้นะ ผู้เทศยอมตายที่วัดโอ้โห แปลว่าไม่ไปแรมราตรีที่ไหนกันเลย นั่นไปได้พระคุณหลวงปู่ของเราทีเดียวนะ นี่วันที่18กันยายนนี่วันครูธรรมกาย ครบ88 88 ปี8หน้า8หลังทีเดียวจำไว้ดี ว่าวิชาธรรมกายในยุคนี้บังเกิดขึ้นมาแล้ว88 ปี พี่สาวมีกรรมคล้ายคุณแม่ที่จับสัตว์มัดขายแต่ว่าน้อยกว่าจ้ะตามมาส่งผล ที่หลานสาวบอกว่าจะยิงตัวตายตั้งแต่เล็กเพราะ เด็กเลียนแบบสื่อสีคล้ำสีเทา ทางทีวีนั่นแหละ เท่านั้นแหละจ้ะ จะแก้ไขก็ให้ดูสื่อสีขาว และสั่งสมบุญตั้งแต่ยังเยาว์วัย เพื่อใจผูกพันกับบุญจ้ะ สื่อสีขาวนั่นแหละ นั่นแหละ
DMC
จ้า
ช่องนี้ช่องเดียว
ช่องนี้ช่องเดียวจ้ะ คุณแม่พี่สาวตัวลูกและน้องชายก็เคยสร้างบุญมากับหมู่คณะ โดยเป็นกองเสบียง ลูกกับคุณแม่ที่มีความผูกพันกันในปัจจุบัน จนท่านไม่อยากให้ลูกไปไหนเพราะ ลูกก็ดูแลท่านดีกว่าผู้อื่น ในยามที่ท่านเจ็บป่วย ท่านก็เลยอยากให้ท่านให้ลูกดูแลท่าน ไม่ได้สาบานอะไรกันมาหรอกจ้ะ ชาตินี้มาเจอกันอีกก็ให้ตั้งใจสร้างบารมีให้เต็มที่ในทุกบุญและอธิษฐานจิต ตามติดไปดุสิตบุรีวงบุญวิเศษเขตบรมโพธิสัตว์จะได้พลัดกันเลยจ้า
สา
ทำให้เหมือนคุณย่านะจ้า นี่ก็เป็นเรื่องราวของ case study สั้นๆสำหรับคืนนี้